ทุกตัวนะยืดเพราะว่าหนึ่งการทำงานของเครื่องยนต์มันมีการเหวี่ยงเกิดขึ้น เหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงเหวี่ยงขึ้นกระแทกกระทุ้งขึ้นกระทุ้งลงนะครับมันมีสิทธิ์ที่จะขาดได้เพราะหนึ่ง น็อตมัน ตัวเล็กด้วยนะครับตัวเล็กด้วยและอย่างการทำงานของเราอาจจะหนักไปหน่อยนะครับอาจจะหนักไปหน่อยแล้วอัดขึ้นมาอีกทีบางทีมันก็ไอ้นี่แต่ว่าถ้าส่วนน้อยที่ผมจะเห็นนะส่วนใหญ่ซ่อมเครื่องตอนนั้นเราไม่ได้เปลี่ยนเนาะ โอเค ก่อนอื่นต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ เช่นเคยนะครับอยู่กับ ผมโบ้_ช่วงล่างนะครับเดี๋ยววันนี้เรามีความรู้นะครับอะไรดีๆมาฝากกันสักหน่อยหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์นะครับแต่เจ้าตัวนี้จะเป็นเจ้าตัว4508 ซึ่งเป็นคูโบต้ารุ่นแรกๆนะครับก็ วันนี้มีปัญหาในเรื่องของก้านสูบ หักนะครับก้านสูบหักโดยแบบ แทบจะไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับ แทบจะไม่มีเสียงอะไรเลย เดี๋ยวก่อนที่เราจะมาพูดเรื่องนี้นะครับ อันดับแรกเนี่ย รถมีอาการ ของรถเนี่ยคือ จู่ๆครับ ลงมาขับจะ ลงไปในนานะครับ ก็ขับตามปกติเหมือนทุกวันนะครับเขาเล่ามาว่าขับเหมือนทุกวันเลยนะครับก็มีปัญหาอะไร น้ำก็เช็คน้ำมันเครื่องเช็คหมดทุกอย่างนะครับแต่พอขับลงมาปั๊บกำลังจะดันดินกำลังจะไถนาเนี่ยครับกำลังจะแบบเขาเรียก กวนเกี่ยวกับปลูกข้าวแล้วก็จู่ๆควันมันออกท่อหายใจเยอะ นะครับผมก็เลย เข้าไม่ใช่ท่อหายใจท่อไอเสียเยอะมากนะครับ ออกท่อไอเสียเยอะ ผมก็เลยเข้าไปดูก่อนเข้าไปเช็คก่อนว่าเพราะอะไร
ไปโรงพยาบาล
ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรกันแน่ผมเลยเข้าไปดูพอเข้าไปดูเสร็จปั๊บหนึ่ง มันเข้าไปดูแล้วมันไม่ใช่น้ำมันเครื่องนะครับที่มันไหลออกมันเป็นน้ำมันโซล่า นะครับเป็นน้ำมันโซล่าแล้วก็ ผมก็แปลกใจอยู่น้ำมันโซล่ามาได้ยังไงนะครับพอ ทีนี้ก็เลยถอดฝาครอบวาล์วออกมาดูแล้วก็เช็ควาล์ว เช็คดูซีลก้านวาล์ว เช็คดูทุกอย่างนะครับมันเป็นโซล่ามันไม่ใช่น้ำมันเครื่องถ้าเป็นซีลก้านวาล์วเนี่ย น้ำมันเครื่องก็จะไหลลงไปนะครับแต่ทีนี้มันเป็น โซล่าเลยผมก็เลยถอด หัวฉีดออกมาดูนะครับเอามาเช็คดูแล้วก็ มันก็มีการซึมจริงๆอย่างว่ามันซึมอยู่สูบหนึ่งนะครับสูบหนึ่งสูบสองอยู่หนึ่งกับสองนี่ก็ซึมเหมือนกันนะครับทีนี้ก็เลยบอกว่างั้นเอาหัวฉีดไปเช็คก่อนไหมหัวฉีดมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับพอเอาหัวฉีดไปเช็ค เอาปั๊มไปเช็คด้วยเพราะว่าปั๊มนี่เขาก็ยังไม่เคยทำนะครับ รอบซ่อมเครื่องตอนนั้นไปก็ยังไม่เคยทำปั๊มทำหัวฉีดก็เลยรอบนี้เอาไปเช็คดูก่อนว่าเป็นเพราะอะไรถ้ามันเสียถ้ามันไม่เสียในร้านปั๊มเขาจะไม่ทำกันหรอกเขาได้แค่เช็คนิดหน่อยเขาคิดตังค์นิดหน่อยแค่นั้นเองแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเสียจริงๆเขาก็จะบอกว่านี่มันเสียนะเขาก็จะเปลี่ยนให้อะไรให้นะครับอะไรเก่าเขาจะให้เรามาคืนนะครับผม ทีนี้ พอเราเปลี่ยน ไปเปลี่ยนแล้วแล้วกลับมาใส่นะครับกลับมาใส่ก็จะเสร็จก็ใช้เวลาอยู่นะครับพอทำเสร็จไปปั๊บ ตอนแรกยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่ปัญหาก็คือผมได้ยินเสียงแป๊ก แป๊บหนึ่งมันจะเป็นแป๊กแป๊กอะไรอย่างคล้ายๆมันแบบว่าปั๊มเคก แต่เป๊ะ ปั๊มเคกแล้วมันเดินไม่มันเดินไม่เหมือน4สูบมันเดินเหมือน3สูบ นะครับเดินเหมือน3สูบแล้วทีนี้ ผมก็ยังไม่เอะใจผมเลยแบบงั้นลองเอาไปไถนาดูสิเขาก็เอาไปไถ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  ไถสักพักหนึ่งยังไม่ทันเท่าไหร่เลย ควันออกมาอีกแล้ว ควันเยอะมากควันเยอะจริงๆนะครับควันเยอะผิดปกติเลย ทีนี้งั้นก็เลยบอกว่าเดี๋ยว งั้นหยุดก่อน เดี๋ยวเอารถ ตอนแรกผมออกไปทำข้างนอกนะทีนี้ว่างั้นเอารถเข้า มาในบ้านเลยนะครับเอาเข้ามาในบ้านเลยผมจะได้ <coughs> เช็คให้ว่าเป็นเพราะอะไร เมื่อเช้าเช็คแล้ว <coughs> ถอดฝาครอบวาล์วดูแล้ว ถอดทุกอย่างถอดท่อไอดีถอดท่อไอเสีย แล้วเอามืออุดไว้นะครับ ไม่มีลมดันสักนิดเลยนะครับไม่มีลมดันสักนิดเลยผมเอะใจเอ๊ะมันวาล์วหรือเปล่าเอ๊ะแต่วาล์วทำงานนะ ก้มไปดูวาล์วมันก็กระดิกกระดิกกระดิกอยู่ นะครับ เอ๊ะมันยังไงดีวะ ก็เลยตัดสินใจ ถอดฝาสูบเลยพอถอดฝาสูบมาปั๊บ ลูกเนี้ยมันคาแงกอยู่ข้างบนแต่สูบสี่อ่ะมันลงอยู่ไปข้างล่าง นะครับส่วน2 3เนี่ยมันทำงานพร้อมกันอยู่แล้ว แต่ไอ้1กับ4ไม่สามัคคีกันนะไอ้1เนี่ยอยู่ด้านบนเลย เกือบจะถึงฝาสูบอยู่แล้วแต่ไอ้4ที่ลงไปแล้วนะครับ ซึ่งก็เลยรู้ว่าต้องได้ยกเครื่องแน่ก็คือพูดง่ายๆก้านสูบหัก นะครับ แล้วทีนี้ก็คือ ปัญหาที่มันหักมาได้เนี่ยมันมีสาเหตุของมันอยู่นะครับไม่ใช่ว่าจู่ๆมันก็มาเป็นเดี๋ยวผมจะบอกอะไรให้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ <coughs> เห็นน็อตเลยไหม เนี่ย เห็นไหมเนี่ย ไม่ซูมให้อีกนะ เนี่ยน็อตเห็นน็อตไหม มันขาดอยู่ตรงคอเนี่ยขาดอยู่ตรงคอพอดีนะครับ ซึ่งอาการนี้ส่วนใหญ่เขาเรียกว่าน็อตมันยืด น็อตมันยืดถึงเวลาปั๊บมันก็ไปเลยนะครับ มันถึงเวลามันก็ไปเลยผมเห็นเกือบจะทุกตัวนะยืดเพราะว่าหนึ่งการทำงานของเครื่องยนต์มันมีการเหวี่ยงเกิดขึ้น เหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงเหวี่ยงขึ้นกระแทกกระทุ้งขึ้นกระทุ้งลงนะครับมันมีสิทธิ์ที่จะขาดได้เพราะหนึ่ง น็อตมัน ตัวเล็กด้วยนะครับตัวเล็กด้วยและอย่างการทำงานของเราอาจจะหนักไปหน่อยนะครับอาจจะหนักไปหน่อยแล้วอัดขึ้นมาอีกทีบางทีมันก็ไอ้นี่แต่ว่าถ้าส่วนน้อยที่ผมจะเห็นนะส่วนใหญ่ซ่อมเครื่องตอนนั้นเราไม่ได้เปลี่ยนเนาะทีนี้สมมติว่าจะให้เปลี่ยนได้ทำเครื่องผมว่าต้องเปลี่ยนน็อตได้แหละ ดีที่สุดแล้วนะต้องเปลี่ยนน็อตนะครับไม่งั้น ถ้ามันขาดขึ้นมามันก็เสียหายหลาย หลายบาทนะครับอันนี้ก็มีปัญหาเรื่องไฟฟาดกับเสื้อแตกอีกนะครับเสื้อสูบแตก ร้าวนะครับอันนี้กำลังคุยกันอยู่ว่าให้เขาคุยกันเองแล้วแหละว่าเขาจะเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเสื้อใหม่ไหมหรือเขาจะเอาไปเข้าโรงกลึงนะครับเพื่อที่จะเอาไปปะเอาไปเย็บเสื้อให้เสื้อมันกลับมาใช้งานได้นะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่องหนึ่งคือน้ำเข้าเครื่องนะครับความร้อนขึ้นน้ำเข้าเครื่องอันนี้ผมไม่เข้าใจนะครับเพราะว่าสูบหนึ่งมันก็ไม่ได้ขึ้นมาอยู่แล้ว สูบหนึ่งมันไม่ได้ขึ้นมามันอยู่กับที่เลยนะครับมันอยู่กับที่เพราะว่ามันไม่ทำงานอยู่แล้วนะครับเพราะก้านสูบมันไปหมดแล้ว แต่เขาบอกว่าเครื่องมันร้อน ร้อนขึ้นร้อนเลยนะครับเขาบอกว่าร้อนมากนะครับไอ้ร้อนมากเนี่ยเดี๋ยวผมขอดู ชุดน้ำมันก่อนว่าน้ำมีปัญหาไหมชุดวาล์วชุดเวอร์มันนะครับ บางทีวาล์วมันไม่เปิดแล้วเครื่องมันร้อนก่อนนะเอ๊ะแต่ไม่ใช่ดิ ไม่น่าใช่เพราะว่าแต่ว่าผมก็ไม่ได้เติมน้ำนะเพราะว่า เขาว่าน้ำมันไม่ขาดไงใช่ไหมก็เขาเช็คน้ำแล้วเขาขับมาเขาว่าไม่ขาดก็เลยไม่ได้เช็คน้ำดูนะครับเห็นขับมามันก็เขาว่ามันร้อนเลย มันร้อนทีนี้เดี๋ยวผมต้องมาไล่ดูว่า ฝามีปัญหาไหมแต่ดูฝาแล้วฝาไม่น่ามีปัญหานะฝามันก็ยังดีๆอยู่นะครับผมไล่ดูแล้วเมื่อเช้านี้ ก็ <coughs> ไม่เห็นมีปัญหาอะไร อันนี้รอของอย่างเดียวล้างของรอเขาเลย นะครับส่วนฝาสูบเหรออยู่ไหน ฝาสูบอยู่ไหนจ้าฝาสูบจ๋าอยู่นี่ นี่ฝาสูบอยู่นี่แอบอยู่นี่นี่เองนะครับนี่สูบหนึ่งเห็นไหมแฉะเลย แฉะเลยนี่เห็นไหม แฉะเลยนะครับ แฉะจริงๆเขาบอกว่าเครื่องมันร้อนนะครับแต่ดูแล้วมัน ไม่มีข้ามน้ำนะครับน้ำไม่ได้ข้ามมานะครับเนี่ย น้ำไม่ได้ข้ามนะครับสนิทดีนะครับเนี่ย พวกนี้สนิทดีนะครับนี่น้ำดำนี่มัน อันนี้เฉยๆนะครับ ไม่ตรงไม่แตกนะ ถ้ามันหักงั้นมันคงไม่ฟาดฝาสูบแตกหรอกมันหยุดอยู่กับที่อยู่แล้วแต่ ผมก็ไม่แน่ใจเนาะว่ามัน จะ ยังไงต่อ ก็ไม่มีรอยคราบรอยข้ามเลยนะเนี่ยไม่มีรอยข้ามไม่มีรอยข้าม ไม่มีเลยไม่มีแต่เขาบอกเครื่องร้อนผมไม่แน่ใจเป็นเพราะอะไร เครื่องร้อนแล้วมีน้ำเข้า เครื่องสักส่วนหนึ่งเพราะผมมองฝาครอบวาล์วมันมีน้ำ ครับมันมีน้ำไหลออก คราบน้ำผมไม่รู้เป็นคราบน้ำมันที่ไหลลงไปหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเป็นไหลลงไปถ้าส่วนใหญ่ มันก็จะเป็น น้ำมันเครื่อง เหลวๆอ่ะ เหลวๆเลยนะครับมันจะเป็นเหลวๆไปเลย ผมก็จะไม่เคยเจอเท่าไหร่นะครับ ผมก็คิดว่าอาจจะเป็นเสื้อแตกหรือเปล่าเพราะน้ำในเครื่องมันเยอะเกินไปนะครับ ตอนที่ว่าผมถ่ายน้ำออกนะน้ำมันไหลออกไม่หมดไอ้ตามท่ออ่ะ มันก็เลยไปค้างอยู่บนฝาสูบมันก็ไหลลงแหละแต่ รู้สึกว่าน้ำมันมันจะเยอะผิดปกติ มันปนกับน้ำมานะครับ ผมก็เดี๋ยวยังไงก็ค่อยลองดูอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวขออนุญาต ล้างของก่อนนะเดี๋ยวเจอกันตอนใกล้ประกอบ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับไอตัว 4508 นะครับก็ กว่าจะประกอบเสร็จ นะครับ ประกอบเสร็จไม่เท่าไหร่แต่กว่าจะใส่ได้นะครับแล้วก็ มาสตาร์ทรถนี่ก็เย็นแล้วนะครับก็มีปัญหานะครับมีปัญหาเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องหัวฉีดนะครับ ที่ผมบอกไปนะครับตอนแรก บอกหรือเปล่าไม่แน่ใจ ลืมแล้วมั้ง ไอ้ปั๊มน่ะเช็คไปแล้วนะครับปั๊มเนี่ยเช็คไปแล้วหัวฉีดก็เช็คไปแล้วนะครับ แต่ตอนนั้นอ่ะคือสูบหนึ่งอ่ะมัน ก้านมันขาดมันเลยไม่รู้อาการนะครับแต่พอทำเครื่องเสร็จอะไรเสร็จเนี่ย อาการมันเหมือน เคกแรงมากนะครับเพราะตัวน้ำมันอ่ะฉีดแรงพอสมควรนะครับมันมีอยู่หนึ่งสูบนะครับที่มีปัญหาคือไอ้หัวฉีด ตัวนี้แหละ ของสูบหนึ่งนะครับสูบหนึ่ง มันฉีดไม่ได้ฉีดแบบธรรมดานะมันฉีดน้ำมันเยอะเกินไปนะครับมันก็จะเป็นละอองแต่ส่วนใหญ่จะมันฉีดแรงมาก เวลาเราเบาเครื่องเบาเงี้ยมันจะเคกปักปักแป๊กแป๊กเป็นจังหวะนะครับถึงรอบมันก็จะแป๊ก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  ก็ไล่หาตั้งนานนะครับกว่าจะเจอ มีปัญหาเลยเรียบร้อยนะครับเอาหัวฉีดไปเช็คใหม่นะครับตั้งที่เช็คมาแล้วนะ หนึ่ง พอเวลาอาการพวกเนี้ยเวลามันจะ ไล่ดูอ่ะเวลาน้ำมันมันน้อยมันจะไม่เคกแต่เวลาเราใส่เข้าไปน้ำมันมันเยอะมันเคกปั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 ก นะครับอาการมันเหมือนน้ำมันเยอะเกินไปนะครับมันฉีดแรงมากนะครับฉีดแรงมากอีกอย่างประเด็นตอนแรกมันไม่ติด พอดีผมจะจำไว้เลยเวลาใส่ปั๊มเนี่ยไอ้เรื่องปั๊มโซล่าของคูโบต้านะครับถ้าใส่ไม่ดูตาม้าตาเรือนี่ จบชีวิตได้เหมือนกันนะครับสตาร์ทไม่ติดจบเลยนะฮะ อันนี้ก็แก้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนปั๊มโซล่านะครับตอนแรกว่าจะไม่เยิ้มจะไม่แฉะเดี๋ยวต้องมาได้มาล้างใหม่อีกนะครับล้างให้มันแบบ ไม่มันมาก นะเดี๋ยวรอหัวฉีดพอดีเอาหัวฉีดไปเช็คอยู่นะครับจริงๆหัวฉีดเอาไปเช็คแล้วพร้อมปั๊มเลยนะครับแต่ดันมีปัญหานะครับกว่าจะติดก็โอ้โห มันเป็นเพราะผมเองที่ผมใส่ไปแล้วผมรีบไงคือผมบอกไว้ก่อนนะถ้าเป็นงานรีบเนี่ยผมจะเบลอมากคือไม่รู้จะจับถูกจับหน้าจับหลังก็จับไม่ถูกหรอกถ้ารีบมากๆผมจะเบลอนะครับผมถึงเวลาผมซ่อมรถอ่ะผมจะเป็นคนที่เนิบๆหน่อยนะครับแต่มันไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้างานเป็นงานรีบเนี่ยมันปัญหามันจะเยอะก็คือลืมนั่นลืมนี่คือปัญหาผมเลยแหละผมเป็นคนสมาธิสั้นนะครับสมาธิสั้น ผมจะจดจ่ออยู่กับไอ้ตัวนี้มากกว่าเวลาเรื่องอื่นผมจะไม่ค่อยสนใจนะครับอย่างเครื่องผมก็ประกอบเครื่องไอ้คันนี้ก็ ล้างก็มีส่วนหนึ่งที่มีคนช่วยล้างนะครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผมล้างแล้วประกอบเองนะครับประกอบเอง นะครับหรือเองก็มีบางส่วนที่เขารื้อช่วยนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมเป็นคนจัดการ มันจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเวลาเราใส่น็อตนะครับใส่น็อตใส่อะไรก็กองรวมๆกันแล้วมาจับใส่ไม่ค่อยมีปัญหา นะครับนี่ก็ถือว่าสตาร์ทติดแล้วแต่มันมีปัญหาเรื่อง เขาเรียกอะไร หัวฉีดมีปัญหานะครับเดี๋ยวรอกลับมาใส่นะครับแต่ทีนี้ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แหละเพราะรู้สาเหตุแล้ว นะครับส่วน อย่างก้านขาดเนี่ยผมตีไว้เลยว่า ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นเกี่ยวกับหัวฉีดหรือเปล่านะครับใครที่เคยได้ประสบพบเจอก็บอกผมหน่อยเพราะหัวฉีดมันฉีดน้ำมันแรงเกินไปทำให้แรงอัดของสูบหนึ่งเนี่ยเยอะเกินไปหรือเปล่า มันถึงทำให้ก้านมันหัก เพราะว่าเห็นเขาบอกว่ามันดังแป๊กเดียวคือมันหายไปเลยนะครับก้านมันขาดออกไปเลย มันดังแป๊กเดียวแต่ไม่รู้มันดังแบบไหนนะครับผมก็ไม่แน่ใจถือว่าจบนะครับเคสนี้จบเหลืออันนี้มีรั่ว นะครับรั่ว ก็ว่ากันใหม่ผมไม่มีโอลิงนะครับไม่มีโอลิงมาให้ อ่ะโอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะมันถ่ายให้ดูไม่ได้หรอกไอตอนที่ว่าทำเครื่องครับ ไหนจะแบตหมดไหนจะคนโทรเข้านะครับ ก็เลยถ่ายเป็นแบบสรุปให้เลยแล้วกันนะครับอย่างที่บอกไว้ เวลารถเสียรถอะไรสังเกตให้ดีๆ นะครับเวลาซ่อมมันจะได้เร็วถ้าไม่รู้เลยอะไรเลยก็คือต้องเดามันจะใช้เวลานะครับโอเคฝากไว้แค่นี้แล้วถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าไม่รู้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาลงให้ดูนะครับโอเควันนี้สรุปมีเท่านี้